เห็นอะไรครับ เอาแล้วครับพระ พระ ตุ พระตายเรียกอะไรลูกพระตาย อ่าพระตายเรียกมรณภาพบางคนบอกเนสโมเล่ พระ อาบน้ำเรียก เรียกคนมาดูเลยเหรอ หนูทำไมนุ่งสั้นจังเลยลูกอ๋อพระอาจารย์ไม่รู้อะไรทำไมเหรออ๋อปีหนึ่งเขานุ่งแค่นี้ค่ะ แค่ครึ่งแข้งอ๋อแล้วปีสองแล้วลูกอ๋อปีสองก็นุ่งแค่หัวเข่าค่ะ อ๋อแล้วปีสามอ๋อปีสามก็เลยเข่ามันนิดนึง เออ อ๋อแล้วปีสี่ลูกแหมพระอาจารย์อาจารย์คิดเองบ้างสิคะ โอ้โหแล้วคิดไปไหนแล้ววะเนี่ย ทำให้พระนอนไม่หลับเลยเลย อย่างนี้เราน่าจะมาประยุกต์ใช้บ้าง โดยเฉพาะวงการสงฆ์เราเดี๋ยวนี้ล้าหลังมากตามเด็กไม่ค่อยทัน เอามาประยุกต์ใช้กับการนุ่งสบงห่มจีวร พรรษาแรกนุ่งแค่ครึ่งแข้ง พรรษาสองหัวเข่า พรรษาสามเลยเข่ามานิดนึง ตอนนี้พระอาจารย์รูปหลังนั้นยี่สิบพรรษาแล้ว ลองคิดดูว่าจะเซ็กซี่ขนาดไหน โอ้โห เมื่อเช้านี้ดูพยากรณ์อากาศโอ้โหน่ารักมากเลยเขาบอกว่าอาจจะมีความคิดถึงตกเป็นบริเวณกว้าง แต่จะไม่มีความอ้างว้างจนเกิดแผ่นดินไหว อาจจะเป็นสายลมพัดพาความห่วงใย แต่แม้ว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจแต่หัวใจไม่เปลี่ยนแปลงเลย เราจะไหว้พระเองให้สัปเหร่อจับไหว้ เราจะสวดบทเองหรือให้พระสวดให้ เราจะเข้าวัดเองหรือให้พระจูงเข้า เราจะทำบุญเองหรือให้พระอุทิศไปให้ เราจะเข้าโรงเองหรือให้พระหามเข้า บ้าตายแล้วยังใช้พระอีก ซาดิสมากไม่ต้องห่วงลูกพระอยู่ผีไม่มาแต่ถ้าผีมาพระไปก่อน ไผ่ต่างป้องพี่น้องต่างใจ น้ำเชี่ยวไหลวนหลายคนและหลายใจ เราเกิดมาครับต่างข้าวต่างครัวต่างบ้านต่างเมืองต่างชาติศาสนาก็มี แต่มาอยู่รวมกันในผืนแผ่นดินนี้มีความสามัคคีอยู่
ความกลมเดียว มันเป็นใจเดียว ประเสริฐสิ่ง ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ความกลมเดียว มันเป็นใจเดียว ประเสริฐสิ่ง ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี